กราบขอบพระคุณผู้ซื้อรถยนต์จากเราทั้ง 8 คันเลยนะครับ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจเราครับผม ขอบพระคุณพี่ภัทรวดีครับ เราจัดส่งถึงพิษณุโลกเลยนะครับ CRV คันงามคันนี้ครับ ขอบพระคุณพี่นพดลครับ เดินทางไกลจากกำแพงเพชรครับ มารับนางฟ้า Escape ตัวท็อปเลยนะครับ ขอบพระคุณแม่ติ๋มนะครับ ปิดคันนี้ให้นะฮะ จัดส่งถึงปราจีนบุรีครับผม ขอบพระคุณพี่ประยูนนะครับ และครอบครัวนะครับ จากมัญจาคีรีนะครับ มารับวิชคันงามนะครับ ขอบพระคุณน้องหญิงนะครับ และคุณพ่อนะครับ มารับ AVO สุดยอดเลยครับ สวยมากครับคันนี้ ขอบพระคุณน้องจ๋านะครับ และคุณแม่ครับ มารับนางฟ้ายาริสของเรานะครับ สุดยอดครับ สวยมากครับ ขอบพระคุณพี่กันสุดานะครับ รับรถสวยคันงามทะเบียนสวยคันนี้ครับผม และคันนี้ครับผมจัดส่งเองครับ ขอบพระคุณครูกุ้งและครูนายครับ จัดส่งแคมรี่คันงามเรียบร้อยครับผม
พี่ครับ สวัสดีครับ ขอให้เดินทางกลับขอนแก่นมัญจาคีรีโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบพระคุณพี่ชายกับพี่สาวมากๆเลยครับ
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม